ผม
ไปที่อุดรธานีกันบ้างนะครับเขามีกิจกรรมวันสถาปนาไทยอาสาป้องกันชาตินะครับ
ครับ ครับผมโดยกองทัพภาคที่ 2 และมณฑลทหารบกที่ 24 และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุดรธานีนะครับจัดกิจกรรมรวมพลังสวนสนามไทยอาสาป้องกันชาติทสปช 20 จังหวัดภาคอีสานครับ ที่อนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ภายในมณฑลทหารบกที่ 24 อุดรธานีนะครับพลตรีศักดาเปรุนาวินรองแม่ทัพภาคที่ 2คุณชยาวุฒิจันทรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีพลตรีอำนวยจุนโนนยางนะครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 24 และหัวหน้าส่วนราชการก็ร่วมพิธีวางพวงมาลาและตรวจพลสวนสนามนะครับเนื่องในวันไทยอาสาป้องกันชาติหรือทสปช.ประจำปี 2559 รวมพลังแสดงออกถึงความรักชาติความสามัคคีผนึกกำลังพร้อมที่จะปกป้องเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์และเป็นการสดุดีวีรกรรมบรรพบุรุษที่ได้เสียสละเลือดเนื้อปกป้องประเทศชาติมีไทยอาสาป้องกันชาติจาก 20 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือกว่า 2,500 คนเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ
ครับถ้าจะพูดถึงทสปชนี้ก็มีมานานแล้วล่ะนะครับแต่ว่าสำหรับชื่อเต็มนะครับก็คือไทยอาสาป้องกันชาตินะครับชื่อย่อคือทสปชเนี่ยเป็นราษฎรอาสาสมัครนะครับเขาจัดตั้งขึ้นตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีเมื่อปี 2521 นะครับเพื่อให้ความร่วมมือสนับสนุนการทำงานของข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจในการป้องกันบรรเทาภัยพิบัติต่อต้านการก่อความไม่สงบเรียบร้อยทุกรูปแบบและร่วมกันพัฒนาท้องถิ่นของตนเองในทุกๆด้านด้วยนะครับนั่นคือทสปชนะครับ
ก็เป็นอาสาสมัครที่เสียสละเวลาสละ ในด้านของชีวิตส่วนตัวนะครับเพื่อที่จะมาทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมนั่นเอง
ถ้าพูดไปแล้วนี่เมื่อก่อนผมเคยสมัครเป็นสมาชิกเหมือนกันนะ <laughs> หลายปีมาแล้วทสปชนะครับเอาช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกับข่าวที่น่าสนใจต่อไปนะครับ
นะครับ นะฮะ ครับ